ก็ กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ EP กางเต็นท์นอนกินกลางคืนนะครับ พอดีเราก็ มาถึงภูทับเบิกกันแล้วนะครับ ก็ได้ที่กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่แถวผาหัวสิงนะครับ ที่กางเต็นท์ก็ วิวสวยนะครับ อ่ะตากล้องหมุนให้เขาดูดิ สวยล่ะสวยหนูเป็นวิวหนุนเห็นไหม เป็นผาด้วยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บค่ากางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวจะไปถาม ก็ วันนี้ผมจะมาให้ดูอุปกรณ์หรือ เครื่องนอนที่ผมเอามาเที่ยวทริปในวันนี้นะครับ ก็ จะให้ดูนะครับเต็มกระเป๋าเลย สำหรับ2 คนนะครับ จะรีวิวให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างอุปกรณ์หรือว่าเครื่องนอนเราก็เอามาเยอะอยู่นะ ก็มีอะไรเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวผมจะ ให้ดูก่อนตัวอย่างนะครับ ในกระเป๋านะครับ ผมเนี่ยเตรียมมา หนึ่งผืน สองผืน ผ้าขนหนูหนึ่งผืน อาบ2 คน ว่าไม่อาบเนี่ยวันนี้น้ำ ก็เสื้อผ้าประมาณ คนละสองชุดนะ ไม่ได้อยู่นานนะครับ ก็อยู่แค่คืนเดียว นะ ผมที่เรามาครับ 1 2 3กันตายครับ
ไหนเต้นของคุณนะครับ พี่
เต็นท์นะครับ เดี๋ยวให้ดูเต็นท์นะครับ เดี๋ยวให้ดูเต็นท์ก่อนเลย
<laughs> ว้าย ขึ้นหน่อยเถอะ5 ขวบพวกนี้เงาเพชรอย่างนี่
ก็คือ เดี๋ยวไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ เต็นท์ K2 ครับ อันนี้เพิ่ง ได้มาใหม่เลยครับ ยังไม่เคยใช้
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
2,000 นิดๆนะครับ 2,500 ครับ ของหมดแล้ว เอาไว้ เอาเสื้อผ้าก็มาแล้ว หมวกกันน็อก2 คน2 ใบแล้วก็มีใครใส่มา4 ใบ แล้วก็อะไรอีกวะเสื้อผ้าไม่ต้องดู ดูกางเกงใน แล้วก็นะครับอุปกรณ์ในการ ถ่ายทำนะครับก็เป็นมือถือไม่ใช่รองเท้า <laughs> อุปกรณ์ในการถ่ายทำนะครับก็คือ ผมก็พูดไปแล้วครับว่าผมใช้ GoPro 8 นะครับก็คือตัวที่ถ่ายนี่นะครับ
ตอนไหนพี่จะพาผมไปอาบน้ำครับตอนนี้ครับ รู้สึกว่ามันเย็นมากครับวันนี้
จะอาบทำไมน้ำเอาดูอุปกรณ์ที่2ครับนี่
<laughs>
ได้มาใหม่เลยครับเดี๋ยวให้ดูครับวันนี้ไม่มีกล้องนะครับเอาแค่ GoPro มา นี่ครับก็เป็น โดรน DJI นะครับ รุ่นอะไรเดี๋ยวจะกางให้ดูแล้วกัน ก็บินประมาณ 3-4 เที่ยวได้แล้วครับยังไม่เคย ตกเลย นะครับ แกะให้ดูแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวคน หาว่าโม้ ก็ แบตสำรองครับก้อนหนึ่ง 30,000 แอมป์
พูดอยู่นั่นแหละครับพี่ทำไมไม่กางเต็นท์ครับพี่
ก็ให้มึงดูก่อนนี้ไง โอเคครับอุปกรณ์ถ่ายทำก็มี2อย่างครับ GoPro 8กับที่ถ่ายนี่ก็เด็กไอ้ ก็มือถือครับมี2เครื่องไอ้เครื่องเดียวเอา แล้วก็ตังครับขาดไม่ได้เสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวเอามา3ตัว นะครับ เอาละครับเราจะเริ่มกางเต็นท์กันเลย นี่ครับเต็นท์แกะมา กางให้เลย อยากเห็นมากใช่ไหม อันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็คือผมเอามา กางเต็นท์ยิงหนูบ้าน <laughs> ก็เลยซื้อมา ใช้ส่วนตัวครับมันกันน้ำดีครับก็เลย
โมมีผ่าห้องพื้นวะครับผม
มีแต่หำหองไหม
โอเคครับโอเคครับ
หองพื้นว่าเอาผ้าห่ม
บอ
หองรองตัวหนึ่ง
<laughs> ครับ
ถ้าผ้าห่มมันมี3ผืนครับถ้ารองตัวหนึ่งมันก็ตายกันทั้งคู่
โอเคครับเร็วๆเนี่ย
นี่มันเอานี่แหละ
อันนี้แหละผ่าล้อหมกปอบมึง
นี่แหละผ้ารองมันนะครับ ตัวเต็นท์นะครับ
ผ่า
แต่กล้องเหี้ยไม่ช่วยอะไรกูเลย มึงก็ตั้งกล้องไว้หน่อยดิ ก็เป็นอย่างนี้ครับเต็นท์ครับกางเสร็จแล้วแต่ว่าข้อเสียเลยครับก็คือลมแม่งแรงมาก
นี่
<laughs> ก็เลยตัดสินใจครับจะไปกางข้างล่างนะครับ
มาจับกลางแล้วนี่
นี่นะครับที่กาง เปลี่ยนที่ดีกว่า <laughs> แม่งร้อนหนาวชิบหายเลย โอเคครับรอ กางข้างล่างนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วเต็นท์ของเรา
แล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับเราก็ต้องก่อม็อบแล้วครับวันนี้คือไฟ
ก่อม็อบ
คือต้องถามว่า
ไอ้เหี้ยมันดูมันท้าทายความหนาว
ไฟเขากำลังได้ให้โอ๊ตนะ
น่ากลัวมากเลยครับ
เขาต้องกินง่ายๆ
คืนนี้ต้องหนาวแน่นอน เดี๋ยวผมจะตอกเสาเข็มหน่อย นิดนึงเดี๋ยวมันก็เต็นท์จะตึง เต็นท์มันก็จะตึงนะครับถ้าตอกเสาครับ ตอนนี้มันก็จะอุลุอาราดหน่อย เสียต้นก็โมโหแล้วครับอีเหี้ยแม่งพากูมาทำอะไรวะ ได้บ่นอีกคำดิ
โคตรหนาวเลยสัตว์วันนี้กูบอกเลยว่าไม่มีใครอาบน้ำกูบอกเลย
มึงอาบก็โง่แล้วไอสัตว์
เก็บไว้เนี่ยนี่บอกตรงนี้
โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ตอกเสาเข็ม รอบตัวเต็นท์แล้ว ก็สวยนะครับเต็นท์นะครับเดี๋ยวเรา ไปดูข้างในด้วยนะครับว่าเป็นยังไงครับ วันนี้เราจะกินที่นี่แหละครับ
เอาหาซื้อกับเขา
เดี๋ยว ขออนุญาตปิดเต็นท์ก่อนนะครับ
นี่ใส่หยอดเสียงยาว
ปิดเต็นท์นะครับ เพื่อจะให้ลมมันไม่รูดครับแล้วก็เริ่มว่ารู้สึกว่าอุ่นแล้วนะ ว่าอุ่นอยู่นะเนาะ
เออ
อุ่นอยู่นะลมก็ไม่เข้าอ่ะ
ไปซื้อกับเขา
ก็ตรงนี้ครับนอนได้2 คนนะครับถึง3ก็ได้นะ3ก็ได้2ก็ได้ สวยนะครับเต็นท์ราคา เคทูนะครับ ราคา 2,500 นะ ซื้อมานอนนาได้ตกปลาตกเบ็ดอะไร เดี๋ยวพวกเราก็จะไปหาซื้อ อาหาร นะครับ ถามว่าหนาวไหมนะครับ โคตรหนาว <laughs> หนาวมากเลย ก็จบเป็นเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อกับข้าวแล้วก็มานั่งกิน ตอนแรกกัน รอรับชมกัน ก็ <coughs> เป็นเวลาสมควรแล้วครับที่ต้อง มานั่งชิวๆกัน ภูทับเบิกหรือผาหัวสิงครับ ก็บรรยากาศครับหนาวหนาวมากครับหนาวสุดๆเลยแถมลมอีก แต่ไม่ใช่อุปสรรคนะครับเพราะว่าผมได้ซื้อ มากกว่าอุปสรรค
โอ้โหมันเย็นมากครับ
เย็นมากนะครับขนาดมือกล้องยังจะตายแล้วไม่ต้องเลย
พวกนี้กลับบ้านกี่โมงครับพี่
วันนี้แรกผมว่าจะมา3 วัน 2 คืนที่พูดไว้ครับ อยู่ได้คืนเดียว <laughs> ไม่ไหว
เขาว่าไงครับเบิด เงินเบิด
เงินก็หมดเงินไม่หมดละ
เงินเบิด
แต่หนาวมากเลย ของกินก็แพงครับเดี๋ยวผมจะพูดถึง ของกินหน่อยนะ อยู่เนี่ยผมซื้อเบียร์ตกขวดละ80 <laughs> น้ำแข็ง ถุงละ20ไม่ขายแบบ10 บาทด้วย <coughs> เดี๋ยว แล้วก็ ข้าวก็แพงเนื้อย่างก็ชุดละ400ชุดใหญ่500ก็แนะนำนะครับถ้าใครจะมาอยู่หรือจะมาเที่ยวครับก็ เอามาแต่ข้างล่างนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องมาซื้อข้างบนเนี่ย ซื้อมาแต่ข้างล่างเลยครับเบียร์อะไรอย่างนั้น ห่อมาพูดง่ายคือห่อมา และค่าเต็นท์นะครับพี่เขาก็เก็บ โอ้เฮ้ยครับพี่เขาเปิดให้ดูแล้ว นี่นะครับ
เปิดทั้งชื่อคือเนี่ยเนาะ
อันนี้โชคดีนะที่พี่เขาเปิดนะครับปกติครับคนต้องเยอะนะครับก็ต้องจะเปิดได้ครับเพราะว่ามันกินไฟ เหมือนไฟคลองถมไหม นี่ครับ บรรยากาศที่เมืองก็เป็นไฟอย่างนั้นนะครับ อ๋อครับยาวไปถึงนู่นเลยครับไกลสูงมากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะถ่ายหมอกให้ดูนะครับ ก็เต็นท์เนี่ยครับพี่เขาเก็บคนละ100นะ มานอน ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเต็มเลยครับแถวนี้ครับ เยอะมากเลยครับเสาร์อาทิตย์นะแล้วก็เป็นช่วงปีใหม่ด้วยนะได้มาเข้าดาวกันอะไรกัน จะพูดไงต่อหนาว
ตามยิงเขาเฮ้ย
ก็ อย่างที่เห็นนะครับหนาวไม่มีอุปสรรค <laughs> น้ำแข็ง
ปั่นไฟเอาบ่คุ้มว่าหันคืน
ว่าปั่นไฟไม่คุ้มเลยนะเปิดให้ก็ถือว่าดีนะเป็นอุ่นแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะกินสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะเข้าไปนอนละ ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ หนาว ลิ้นพันกัน
เปล่ายิงกูไปนอนแล้ววัน
ก็อย่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ
กูไหวแล้วหนาว
เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่คนทำคลิปนะครับ และใครที่อยากมาที่ภูทับเบิกนะครับผมเนี่ย
ไอ้วันนั้นกันได้
ระยะทางที่ขี่มาประมาณ400โล จากที่วัดจากทริปจากรถนะครับเพราะรถวัดทริปได้400ยังไม่นับกลับนะ จะพูดได้กี่คำเนี่ยกูลิ้นพันกันละ ตอนเข้าไปนอนแล้วครับเต็นท์ของผมเนี่ย ลู่ลมดีอยู่นะ
ปิดเด็ดโชว์
อยู่ได้นะครับอยู่ได้ไม่ตาย
เด็ดโชว์
เต็นท์พี่ก็ได้นะครับรถจอดมา ผมอยู่จุดที่เกือบจะสูงที่สุดในภูเขาแล้วครับถ้าจุดสูงสุดจะอยู่อีกนิดนึงครับผาหัวสิงเนาะ
โอ้ยมาบ้าน
โอ้จะปิดช่องไม่ปิดสักที ก็ลาแล้วครับไปละ